ถ้าสมมุติว่าให้ให้เป็นความรู้หน่อยว่าน้องๆแบบมือใหม่แบบว่าไม่เคยเลี้ยงบางแก้วมาก่อนนะคะ
ครับ
จะต้องดูวิธียังไงแบบว่าเอาเทคนิคง่ายๆที่แบบคนทั่วไปดูได้เวลาไปซื้ออะแล้วไม่โดน
อ่า
แล้วไม่โดนหลอกอะไรเงี้ย
ลักษณะคือขนฟู
ใกล้ๆก็
อืม
หูตั้งหางเป็นพวง
ใกล้ๆพ่อ อ่า
อ่าง่าย
อืมขนฟูหูตั้ง
ใกล้ๆพ่อได้อีก
ๆแล้วที่สำคัญคือ ที่ไปซื้อน่ะ ความมั่นใจ
พ่อแม่ฟาร์มใช่ไหม
ของฟาร์มมาขนาดไหน
เออเออใช่
อ่าอันนั้นเป็นหลักเลยเป็นหลักใหญ่ใจฟาร์มเลย
อ๋อใช่ใช่
ก็คือฟาร์มต้องได้ได้รับการแบบ
อ่าแต่การยอมยอมรับจากทั่วๆไปครับผม
ยอมรับด้วย อ่า
อ่าใช่
อันนี้อันนี้การันตีเลย
อันนี้การันตีเรื่องจริงผ่านมาแล้ว
อ่าแต่ผมเนี่ยยี่สิบห้าปีแล้วทำฟาร์มมานะยี่สิบ
อืม
เดี๋ยวนะ
ห้าปี
ขอคุยยืนคู่กับพ่อหน่อยคือตอนแรกอ่ะเราไม่รู้เลยว่าเราจะเอาบางแก้วที่ฟาร์มไหนดี
อ่า
ตอนนี้ก็เลยพอ หามาแล้วมาเจอที่เกาะแมวก่อนตอนแรกที่ยังแล้วมาเจอมีเงินเนี่ย พอได้มีเงินไปคือรู้เลยว่า หมาคุณภาพดีมากฟาร์มเนี้ยคือหมาคุณภาพดีคือ เป๊ะอ่ะคือร้อยอ่ะเพราะว่าเราเราเกิดไปหลงไปเอาไอ้มีนามาซึ่งเป็นฟาร์มอื่น
อืม ใช่
ครับ
แต่เขาก็อยู่ในเครือของชมรม
ครับผม
แต่เราไม่รู้พ่อแม่พันธุ์เขาไงพ่อ
อื
เราไม่รู้พ่อแม่พันธุ์แล้วคนขาย
ม
พอโตมาไม่ดีเลย
เขาเขาก็อยากขายอย่างเดียวพอพอโตแล้วมันเล็ก
มันเป็นไงนะ
มันไม่ดีมันเล็ก
มันเล็กแล้วก็ขนมัน
อ๋อ
ขนหยาบ
หยาบ อ่า
เล็กขนหยาบมาก
ก็เลยต้องนึกถึงว่าต้องกลับมาที่ฟาร์มนี้อีกนะเพื่อนๆนะ
อืม
ใครอยากซื้อนะมาที่ฟาร์มเกาะแมวใช่ไหม
เกาะแมวฟาร์ม
อันเนี้ยอันเนี้ยคือบ้านเจ้ามีเงินคือ
ปะ บ้านจะมีเงินใช่
การันตีว่า
บ้านเกิดบ้านเกิด
พันธุ์ดีเออพันธุ์ดีมากนะคะ
บ้านเกิดเลย
อ่ะ
อืม
<laughs> ส่วนส่วนใหญ่คือมันต้องสี่สิบห้าวันเอ้ยกี่วันขึ้นไปพ่อ
จริงๆจริงๆหมาที่อื่นบางทีเดือนเขาขายแล้วแต่ว่าทางร้านฟาร์มมันต้องให้สี่สิบวันขึ้นนะ
อ่าใช่
คือเขาให้ราคาวัคซีนก่อน
อืม
เพื่อความชัวร์ของลูกค้า
ไม่ใช่ไรชัวร์ชัวร์กว่ามาฟาร์มนี้เนาะ
ใช่สวยแน่เอางี้ดีกว่า
อืมสวยแน่ผลดี
โตไปโตไปไม่ไกลแน่ๆอืม
ลักษณะคือร้อยอ่ะหมายถึงว่าในความรู้สึกเรานะที่เราเป็นคนเลี้ยงหมานะเออใช่คือร้อยคือฟาร์มนี้นะแต่
ประสบการณ์
อืม
ฟาร์มอื่นเขาก็อาจจะร้อยแต่มันจะอาจจะเป็นต้องเป็นพันธุ์ประกวดซึ่งมันอาจราคาอาจจะสูง
ต้องบอกด้วยว่า
สูงกว่านี้เยอะ
ที่คนเห็นมีเงินแล้วชอบมีเงินมีเงินเป็นตัวสุดท้ายของที่ฟาร์มที่เรามาเอานะ
ใช่ เหลือเลือกด้วย
เออของของของปีนั้น
ขนาด
อันนั้นคือไม่ได้เลือกเลยนะ
เหลือเลือกเหลือเลือก
เหลือเลือกยังสวยขนาดนั้นแล้วไอ้ไอ้ตัวอื่นที่เขาเลือกไปแล้วอ่ะ
ใช่
มันไปขนาดไหนแล้ว
ไม่มีเงินในของมันเจ็ดตัวเนาะเจ็ดตัวเจ็ดหรือห้า
หนูไม่รู้
แต่ที่รู้เหลือตัวสุดท้ายเลยครับมาเอาอ่ะ
มันเหลือตัวเดียว เออฉันซนมากเลยอ่ะ
อันนี้ขายอยู่หมื่นกว่าบาท
อืม
นี่นะ ที่ลงขายน้องบอกว่า
เอาไม่ค่ะ
อันนี้คือ เราจะค่อนค่อนข้างขายอันนี้มันมันเป็นหมาเกรด แต่ว่ามันแล้วจะคุยเรื่องราคานะ
เออเออเออ
ทั่วทั่วลูกค้าทั่วไปอะ
ก็
แล้วเนี่ย
ตัวใหญ่อ่ะ
อ่าอันนี้จะแนะนำนะครับหมาโต
ค่ะ
ควรให้กินอาหารลูกหมา
อ่า
ถามว่าทำไม
อ่า
ในอาหารลูกสุนัขนะครับโปรตีนสูงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ่าค่ะ
ซึ่งในเวลาเดียวกันน่ะหมาอาหารหมาโตอ่ะโปรตีนแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าโปรตีนสูง
อืม
กว่าเยอะนะอาหารลูกหมานะที่ฟาร์มผมอ่ะทำมา ยี่สิบห้า ปี หมาที่ฟาร์มจะกินอาหารลูกสุนัข
อืม
ตลอดไม่เคยกินอาหารหมาโต
อันนี้เป็นเทคนิคเลย
เทคนิคเทคนิคครับแล้วหมาหมาจะสมบูรณ์เร็วนะครับผมในหมายถึงว่าถ้าช่วงจะตั้งท้องอะไรเงี้ยนะแล้วหมาทุกตัวที่กินเนี่ยมันสุขภาพมันจะดีเพราะว่าโปรตีนมันสูง
ไม่เคยบอก
ในหมาโตมันก็จะมีแต่
อ่า
โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะแต่อาหารมาเล็กมันจะมีกากใยไฟเบอร์มันจะเยอะหมาสมบูรณ์เร็ว
มันจะจะเค็มไป อันนี้เป็นคำแนะนำดีจากฟาร์ม
จากฟาร์มเกาะแมวเกาะแมวฟาร์มครับผม
อยากขึ้นเบอร์โทรให้
ครับมีอะไรโทรปรึกษาได้นะครับผมหมาเจ็บหมาป่วยรับปรึกษาฟรีครับ
โอ้โห
เออไม่ใช่หมอครับแต่เป็นประสบการณ์
ผู้เชี่ยวชาญ
ประสบการณ์ยี่สิบห้าปี
เยี่ยม
ครับผม
เกี่ยวกับหมาบางแก้ว
อยู่กับหมาบางแก้วมายี่สิบห้าปี ก็รุ่นแรกๆแต่ไม่ถึง
ชื่อชมรมอะไรคะ
ชมรมผู้อนุรักษ์สุนัขไทยพันธุ์บางแก้ว
พิษณุโลก
จังหวัดพิษณุโลก ครับผม